ก็นี่เห็นขายดอกไม้
ใช่
คุณแม่ไปไหนวันนี้อยู่คนเดียวเหรอ ซื้อของ
ซื้อของ
นี่ เอาถุงเดียว คนเพียบ หอมเนาะ แล้วก็จะมีโซนตรงฝั่งนี้เหรอ
เราเข้าไป
เอาฝั่งนี้หรือว่าฝั่งไหน
นี่
เดี๋ยวให้มาดูร้านซาลาเปา
5 บาทเอง
กับผักบัว
ร้อน หอมหมดเลยเนี่ย
เอา อ่า วันนั้นซื้ออะไรไปทาน
อันนี้เหมือนกันไหม
มะพร้าวถั่วดำสองเอาไปสองอย่าง
อ๋อเหรอ
วันนั้นเราเอาถั่วดำไป
เอาถั่วดำไป
ใช่ค่ะเอาถั่วดำสาม
อ่า
แล้วก็อันนี้อะไรนะคะ
มะพร้าว
เอาถั่วดำสี่ดีกว่า
อ่าเอาเยอะๆสาม
แล้วก็มะพร้าวสาม
เป็น35เหรอ
แล้วก็อันนี้ด้วยปะขนมผักบัว
อันนึงเป็น40แล้วพอไหมเอาอีกไหม
เอาอีกไหมเอาเพิ่มอีกปะ
อร่อยเพิ่งหยุดทอด
เป็น50ก็ได้
ใช่ค่ะรวมให้หนูเลยกันเอาเพิ่มตัวนี้มาเลยค่ะแต่ร้านนี้อร่อยมาก
จ้ะ อร่อยมาก
รอบที่แล้วอ่ะซื้ออันนี้ไปทานอร่อยมากๆเลย
นะ อร่อยกินแล้ว
หนูหยิบทานเลยได้ปะอันหนึ่ง
กินแล้วจ่วยได้กินแล้วจ่วย
<chuckles> อืม
30 10 20 30
แล้วก็ เอาน้ำพริกอันนี้ที่รอบที่แล้วหนูซื้อไปอร่อยมาก
ปลาร้าสับนะ
อืมอร่อยจริงๆ
วันนี้อร่อยกว่าวันนั้นเนี่ย
<laughs>
เอา50เหรอ
โอเคไหม
รวมกันก็ได้
ถุงเท่าไหร่คะ
20จ้ะ
เอาให้ถุงหนึ่ง อันนี้น้ำพริกอะไรอ่ะ
อันนั้นปลาร้าเหมือนกันแต่มันซุก
อืมปลาร้าสุก ลองแบบสุกให้หนูถุงหนึ่ง
จ้า
อันนั้นไส้อะไร
เอาไหม
โอ้ อันนี้กินแล้ว
อร่อยไหม
อันนี้มะพร้าว
อืม นึกว่ามีน้ำเต้าหู้ด้วย แต่อร่อย เอาผักให้หนูถุงหนึ่ง
เอาขาย
จ้า
อะไรกลมๆอ่ะ
น่าจะคล้ายกัน
นี่ปลาร้าใช่ไหมใช่ค่ะ70จ้า
70 บาท
แล้วคนมีไม่ให้อ่ะ
อือหือ
ค่ะ
จากลูกชิ้นเหรอ
ไปทางนู้นบ้างปะ
อืม อืม อื้อฮือ ลาบน่ากินเนาะ
อันนี้หมูหรือว่าอะไร
หมูหรือว่าอะไรจ๊ะ
หมูจ้ะลาบเลือดหมูจ้ะ
เอาถุงหนึ่ง <chuckles> ลาบเลือด
เป็นหมูสุกนะคะแต่ว่าดิบแต่เลือดจ้ะ
ป๊าด
ได้ครับ
ได้ ชอบ หนูเห็นแล้วอยากเลยอะ ดูดิ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอผักแคขอผักแคลด้วยนะ
อื้อฮือ
ได้จ้ะเอาผักนุ่นด้วยจ้ะ
แล้วก็
น่าแซ่บทุกอย่างเลย
ข้าวเหนียวถุงอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวห่อละ10จ้ะ
งั้นไม่ต้องทำกับข้าว ซื้อที่นี่ไปทานเลยจบ
ได้
<laughs>
คุณชอบทานเปรี้ยวไหมเพราะว่าไม่ได้บ้านไม่ได้
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อ๋อ
ต้มแซ่บเครื่องในหมูค่ะ
อันนี้ต้มแซ่บเครื่องในหมูจ้ะ
ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวอยู่แล้วครับ
ป๊าป๊าทานต้มแซ่บไหม
ข้าวเหนียวสองห่อ
ชอบไหม หรือว่ายังไง
อันนี้จะเป็นต้มโบราณไม่มีกลิ่นจะเป็นเคี่ยวมะขามเปียก
อืมเคี่ยวแบบมะขามเปียก
อ๋อ เอาถุงหนึ่ง
เทส
เอาให้หนูถุงหนึ่ง
ชิมได้นะคะ
อุ๊ย น่าทานเชียว
ยืนเฉยๆให้มาขายของ
อันนี้เป็นอะไรนี่
ยำปูค่ะ
ปู อ๋อ เป็น เขาเรียกปูอะไรคะแบบนี้
ปูสแหมค่ะชิมได้นะคะชิมฟรีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะลองสักนิดนึง
ให้หนูชิมเหรอ
ได้ แซ่บหรือเปล่าไม่รู้
อร่อยอะ
เป็นเท่าไหร่
เป็น100 บาท
ครับผม มาเจอมาเจอช็อตเด็ด
อืม อะไร มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นต้มเครื่องในนะครับ
อืม ลาบเลือด
อันนี้เป็นลาบเลือดแต่ว่าเลือดดิบแต่หมูสุก
อืม ๆ
กินแมงปะ
ไม่ เออ เอา
อะไรมันมีจิ้งหรีดกับดักแด้
ไม่เอา เอาอันนี้อย่างเดียว
เอาจิ้งหรีดจานหนึ่งครับ
อุ๊ย วันนี้นัดใหญ่ใช่ไหม
จันทร์พุธศุกร์
เท่าไรคะ นี่ค่ะ อุ๊ย
ซอสไม่ต้องเยอะมากนะ
หยิบผิด อื้อฮือ ดักแด้ตัวใหญ่ ๆ เลย อา ป้าถือให้หน่อย ดู มีทุกอย่าง ไปไหนต่อ ฝั่งนู้น หรือว่าฝั่งไหน?
อะไร อืม อืม มีทุกอย่าง อยาก เนี่ย ทีหลังจริงๆเลยที่นี่มีบรอกโคลีมีอะไรหมดเลยนะ หรือป๊าอยากได้ผักอะไรไปเพิ่มเติมป๊าก็ซื้อเขาก็ได้
มีหมด
พวกต้นหอมผักชีพวกอะไร ดูติดไปไหมล่ะ อันนี้ไปไว้ผัดให้มีหน่อย ผักอันนี้นี่ เอาต้นหอมเอาไปผัด รอบที่แล้วซื้อกะเพราป่าที่นี่หอมมาก
ก็หอม
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น10
หอมไหม ไหนดมหน่อย อืม หอมมาก
แต่อยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน
นกสดอะได้นะ ถ้าจะเอาอะแป๊บนึงก็ได้
อันนี้ปลา
ปลาขยง
ขยงดิ
อืมปลาขยง
ตัวหนึ่ง
ขยงทอดกรอบก็ขยงทอดกรอบอร่อยนะ
ไม่รู้
เอานี่ก็ได้ลูกถ้าจะเอา
แล้วก็มีหอยลายเอาไปผัดได้
ไว้ลายโล80 บาท
อืม
มีเบอร์ไหมเผื่อ
หนูขอเบอร์ไว้ได้ปะ
จะได้โทรมาถามก่อน
ให้เฮียเก็บเบอร์เอาไว้แม่เบอร์แม่ไว้
มี